สนับสนุนข่าวโดย นมข้นหวานและนมข้นจืดตราพาเลส ความอร่อยมีระดับที่ทุกคนต้องลิ้มลอง
ค่ะก่อนที่จะไปติดตามการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสอีโบลานะคะเรามาดูสถานการณ์ช่วงนี้ค่ะช่วงเข้าสู่หน้าฝนนะคะปูนาค่ะคุณคูปได้เริ่มออกมาหากินกันเป็นจำนวนมากนะคะชาวบ้านก็เริ่มไปจับขายกันค่ะได้ข่าวว่าราคาสูงถึงกิโลละร้อยกว่าบาททีเดียวนะคะไปติดตามนะคะจากการสำรวจค่ะตลาดในเขตเทศบาลกำแพงเพชรค่ะพบว่าหลังจากเข้าสู่ฤดูฝนนะคะทำให้ปูนาที่หน้าแล้งจะอาศัยอยู่ในรูเมื่อมีฝนตกและเกิดน้ำท่วมค้างบรรดาปูนาก็เริ่มออกหาอาหารตามท้องไร่ท้องนานะคะทำให้ชาวนาต่างจับปูนามาส่งขายให้กับพ่อค้าแม่ค้าตามท้องตลาดทำให้ช่วงนี้ตามตลาดจึงมีพ่อค้าแม่ค้านำปูนามาจำหน่ายโดยมีทั้งปูสดปูดองและปูต้มค่ะวางจำหน่ายเป็นจำนวนมากจากการสอบถามนางสาววาสนาศรีสุพรรณแม่ค้าจำหน่ายปูบอกว่าช่วงนี้มีปูนามาขายจำนวนมากที่โดยปูสดนะคะราคากิโลกรัมละร้อยบาทถ้าเป็นปูดองน้ำปลาแบ่งขายราคาถุงละยี่สิบบาทและส่วนราคาปูต้มค่ะจานละสามสิบบาทโดยในแต่ละวันนะคะจะขายได้ประมาณแปดร้อยถึง
ครับ ครับ
หนึ่งพัน บาททีเดียวโอ้ราคาดีทีเดียวนะคะช่วงนี้
ครับ คือรู้เลยว่าเป็นปูที่มีสุขภาพแข็งแรงมากตัวใหญ่มาก
ใช่ค่ะตัวใหญ่มากเห็นแล้วนึกถึงส้มตำปูปลาร้าทีเดียววันนี้
ครับ ครับผม
ค่ะ
มาที่เรื่องของการเลี้ยงหมูป่ากันบ้างนะครับล่าสุดก็มีไอเดียใหม่ๆนะครับจากเกษตรกรรุ่นใหม่ในอำเภอคุระบุรีจังหวัดพังงานะครับปิ๊งไอเดียเลี้ยงหมูป่าในสวนปาล์มปรากฏว่าได้ผลดีเกินคาดนะครับช่วยลดค่าใช้จ่ายหมูป่าตัวไวและแข็งแรงครับ คุณสัชรัตน์เรืองแก้วนะครับอายุ ยี่สิบห้า ปีเป็นเกษตรกรในตำบลบางวันอำเภอคุระบุรีจังหวัดพังงานะครับก็มีการทดลองนำหมูป่าเลี้ยงไว้ในสวนปาล์มน้ำมันหลังจากที่ก่อนหน้านี้ราคาน้ำมันปาล์มอย่างที่ทราบนะครับว่าตกต่ำผลผลิตก็ไม่ค่อยดีครับก็มีกฎว่ามีการใช้หมูป่าในธรรมชาติที่มีจำนวนลดลงหายากด้วยทำให้เป็นที่ต้องการของผู้บริโภคจึงมีการเอาหมูป่าทั้งหมด สามสิบ ตัวมาเลี้ยงไว้ที่สวนปาล์มเนื้อที่ประมาณ แปดสิบ ไร่นะครับเพื่อให้หมูป่าได้กินผลปาล์มน้ำมันเป็นอาหารหลักแต่จะให้มันสำปะหลังผักบุ้งแล้วก็หาเม็ดให้หมูกินเพิ่มเติมเป็นบางช่วงปรากฏว่าหลังจากที่ผ่านไปหนึ่งปีนะครับก็สามารถจำหน่ายหมูป่าได้แล้วกว่า ห้าสิบ ตัวได้ขายเนื้อกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทถ้าขายทั้งตัวกิโลกรัมละ แปดสิบ บาทนะครับก็ทำให้เกษตรกรมีรายได้ประมาณ สองแสน บาทที่สำคัญตอนนี้ปัจจุบันหมูป่าผสมพันธุ์กันเองจะทำให้หมูป่าเพิ่มมากขึ้นถึง หนึ่งร้อยสามสิบห้า ตัวก็เห็นว่าการเลี้ยงหมูป่าในสวนปาล์มนั้นถือว่าคุ้มค่ามีรายได้ดีด้วยนะครับนอกจากนี้ยังทำให้ปาล์มน้ำมันมีผลผลิตที่ดีขึ้นเพราะได้มูลหมูป่าเป็นปุ๋ยโดยไม่ต้องเสียเงินซื้อปุ๋ยเคมีที่มีราคาแพงนะฮะนี่ก็คุณสัชรัตน์ได้บอกไว้ทดลองมาแล้วได้ผลดี
ใช่ค่ะต้องลองดูนะคะฟังกันที่ข่าวต่างประเทศกันบ้างค่ะผู้นำเซียร่าลีโอนนะคะได้เรียกร้องให้องค์การอนามัยโลกนะคะเพิ่มมาตรการค่ะในการต่อสู้กับการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสอีโบลาค่ะที่ฆ่าชีวิตประชาชนของเขาไปแล้วนะคะถึงสามร้อยสี่สิบแปดคนค่ะ
นะครับ
ประธานาธิบดีนะคะเออร์เนสไบโคโรมาของเซียร่าลีโอนค่ะออกมาเรียกร้องให้องค์การอนามัยโลกหรือ ดับเบิลยู เอช โอ ค่ะเร่งดำเนินการมากขึ้นในการต่อสู้กับการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสอีโบลาที่ขณะนี้นะคะทำให้มีผู้เสียชีวิตในเซียร่าลีโอนถึง สามร้อยสี่สิบแปด คนขณะที่ยอดผู้เสียชีวิตใน สี่ ประเทศของทวีปแอฟริกาตะวันตกคือเซียร่าลีโอนกินีไลบีเรียและไนจีเรียมีมากกว่า หนึ่งพัน คนแล้วนะคะและว่าศูนย์ดูแลรักษาผู้ติดเชื้อในเซียร่าลีโอนที่มีอยู่แค่เพียงสองแห่งนั้นเต็มไปด้วยผู้ป่วยขณะที่ในไลบีเรียประเทศข้างเคียงนั้นพื้นที่กักกันโรคก็กำลังเผชิญกับภาวะขาดแคลนอาหารรุนแรงเขาจึงขอเรียกร้องความช่วยเหลือจากนานาชาติในการจัดตั้งศูนย์เพิ่มรวมไปถึงการอบรมให้ความรู้เพิ่มเติมแก่เจ้าหน้าที่ด้านการแพทย์และความช่วยเหลือด้านอื่นๆด้วยหน่วยแพทย์ไร้พรมแดนที่เป็นอีกหน่วยงานที่เข้าไปช่วยเหลือประเทศเหล่านี้ต่อสู้กับการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสอีโบลาชี้ว่านะคะ